จากกรณีทหาร3นายซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วมีทหารที่เสียชีวิต3นายในจุดนี้นะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะที่มีพิธีกันก็คือการส่งร่างทหารกล้า2นายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนาโดยที่มณฑลทหารบกที่12พลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่12พร้อมด้วยนายสัญญานามีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีส่งร่างของทหารกล้า ทหารกล้าทั้งสองนายนะคะได้แก่จ่าสิบเอกพงศกรนาคทองดีและอีกนายหนึ่งคือพลทหารปฏิพัฒน์สอนประดิษฐ์ทั้งคู่สังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างของจ่าสิบเอกพงศกรและพลทหารปฏิพัฒน์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรส่งกลับมาที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ประชาชนในพื้นที่ผู้บังคับบัญชาตั้งแถวเกียรติยศรอรับร่างเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้ทำพิธีทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นมีการเคลื่อนร่างทหารกล้าทั้งสองนายไปที่อาคารสุริยะบูรพาโดยมีทหารกองเกียรติยศยืนรอรับอย่างสมเกียรติค่ะ จ่าสิบเอกพงศกรนะคะพื้นเพท่านเป็นคนจังหวัดนครนายกในวันนี้ร่างของท่านเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนนำขึ้นรถยนต์เพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ส่วนพลทหารปฏิพัฒน์ท่านนี้ท่านเป็นชาวจังหวัดตราดค่ะวันนี้ร่างของพลทหารปฏิพัฒน์เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนร่างขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาที่เกาะช้างจังหวัดตราดโดยมีข้าราชการทหารตำรวจประชาชนมาร่วมพิธีสดุดีและส่งร่างทหารกล้าทั้งสองอย่างสมเกียรติค่ะ